สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็มาเจอในช่วงคำศัพท์นะคะคำศัพท์ประจำหน่วยซึ่งหน่วยนี้นะคะ จะเรียนในหน่วยเครื่องมือเครื่องใช้ เราจะไปเรียนรู้นะคะคำศัพท์ เครื่องมือเครื่องใช้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในห้องเรียน เครื่องมือเครื่องใช้ในบ้าน ในบ้านก็จะประกอบด้วย ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องนอนเป็นต้นนะคะ และก็เครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในการเกษตรนะคะ เราไปดูคำศัพท์คำที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะคำว่าดินสอ ภาษาอังกฤษนะคะ pencil อีกครั้งนะคะ pencil ต่อไปคำศัพท์คำที่สองนะคะคำว่ายางลบภาษาอังกฤษนะคะ eraser อีกครั้งนะคะ eraser คำศัพท์คำที่สามค่ะคำว่าโต๊ะ ภาษาอังกฤษนะคะ table อีกครั้งนะคะ table คำศัพท์คำที่สี่ค่ะคำว่าไม้กวาด ภาษาอังกฤษนะคะ broom อีกครั้งนะคะ broom คำศัพท์คำที่ห้าค่ะคำว่ากระทะ ภาษาอังกฤษนะคะ pan อีกครั้งนะคะ pan คำศัพท์คำที่หกค่ะคำว่าช้อน ภาษาอังกฤษนะคะ spoon อีกครั้งนะคะ spoon คำศัพท์คำที่เจ็ดค่ะคำว่าหมอน ภาษาอังกฤษนะคะ pillow อีกครั้งนะคะ pillow คำศัพท์คำที่ 8 ค่ะคำว่าผ้าห่มภาษาอังกฤษนะคะ blanket อีกครั้งนะคะ blanket คำศัพท์คำที่ 9 นะคะคำว่า จอบภาษาอังกฤษนะคะ hoe อีกครั้งนะคะ hoe คำศัพท์คำที่ 10 ค่ะคำว่าคราดภาษาอังกฤษนะคะ hurl อีกครั้งนะคะ hurl.